ครับสวัสดีครับ กับผมนายวิรัตพรหมน้อยนะครับผู้อำนวยการส่วนควบคุมและทัณฑปฏิบัติเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับโครงการ โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวังของเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น ได้มีผู้ต้องขังที่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับทั้งในกลุ่มของผู้ต้องขังที่ปล่อยตัวแล้วก็ผู้ต้องขังที่ได้รับการ ลดโทษแล้วจะได้รับการปล่อยตัวในคราวเดียวกันนะครับของเราแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ สามกลุ่มนั้น จะอยู่ ฝึกปฏิบัติภายในเรือนจำส่วนอีกสองกลุ่มนั้นก็จะมาฝึกปฏิบัติที่แปลง ฝึกปฏิบัติที่เรือนจำชั่วคราวแคน้อยนะครับ ในวันนี้ที่เราเห็นอยู่เบื้องหลังนะครับจะเป็นกลุ่มที่ สองนะครับเป็นกลุ่มผู้ต้องขังชายนะครับจำนวน เจ็ดสิบเจ็ดคนที่จะมาทำ ฝึกปฏิบัติ ลงมือปฏิบัตินะครับ ทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กในลักษณะเรื่องของโคกหนองนานะครับวันนี้ก็มีการลงแปลงนะครับมีการแบ่งกลุ่มออกปฏิบัติแบ่งเป็นแปดกลุ่มนะครับกลุ่มละสิบคนเนื้อที่สำหรับการฝึกปฏิบัติในแปลงนี้นะครับจะเป็นเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานนะครับ มีกลุ่มผู้ต้องขังที่จะมาฝึกปฏิบัติเรื่อง โคกหนองนานะครับเพื่อ บริหารจัดการพื้นที่นะครับแล้วก็บริหารจัดการน้ำในการทำการเกษตรนะครับ บนพื้นที่สูงเราจะให้เป็นปรับให้เป็นพื้นที่สำหรับทำโคกนะครับเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ปลูกไม้ผลไม้ปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะครับเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับส่วนพื้นที่ที่ลุ่มลงไปเราก็จะปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวไว้ ใช้ในครัวเรือนนะครับไม่ต้องไปซื้อข้าวนะครับถ้าครอบครัวเรามีข้าวกินนะครับมีอาหารก็จะมั่นคงนะครับและส่วนพื้นที่ ที่เป็นที่ลุ่มนะครับเราจะเก็บน้ำนะครับเก็บน้ำในลักษณะของหนองและคลองไส้ไก่นะครับเก็บน้ำไว้ให้ความชุ่มชื้นกับพื้นดินของเรานะครับ ซึ่งผู้ต้องขังที่จะได้กลับบ้านเร็วๆนี้นะครับก็จะได้รับการเรียนรู้นะครับทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในเรื่องของ โคกหนองนานะครับก็จะได้นำความรู้นี้กลับไปประยุกต์ใช้นะครับไปปรับใช้ ที่แผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากในหลวงนะครับที่พระราชทานโครงการให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศครับ
นายสมพร นุรเพนนักทัณฑวิทยาชำนาญการพิเศษทำหน้าที่ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขังได้นำผู้ต้องขังจากเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์มาทำโคกหนองนาโมเดลที่เรือนจำชั่วคราวแคน้อยดำเนินการตามรูปแบบเช่นโคกหนองและที่ปลูกข้าวเป็นนา ในตามตามรูปแบบแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ดำเนินการ ได้
สวัสดีครับผมนายคงกิจกระต่ายจันทร์นะครับซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นกำนันนะครับ ซึ่งได้ตอนนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่ได้ นำเพื่อนเพื่อนๆนะครับได้มาทำโคกหนองนาโมเดลนะครับช่วงนี้ตอนนี้กำลัง ปั้นหัวคะนานะครับช่วงนี้กำลังปั้นหัวคะนาครับคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำนะครับหนองน้ำสำหรับ ระบายน้ำเข้ากับสู่กับคลองไส้ไก่นะครับแล้วตรงนู้นก็จะเป็นโคกนะครับตรงนู้นจะเป็นโคกนะครับเป็นโคกสำหรับปลูก พืชกินได้นะครับพืชกินได้นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นหนองน้ำอีกเช่นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีโคกนะครับตรงนู้นก็จะเป็น สำหรับทำที่พักนะครับทำที่พักที่เราเห็นเพื่อนๆกำลังขุดอยู่นะครับทำที่พักอาศัยนะครับส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนาอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งเห็นเพื่อนผู้ต้องขังกำลังขุดอยู่นะครับแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ข้างๆนะครับเพื่อใช้ น้ำนะครับหล่อเลี้ยง พืชข้าวนะครับ
ครับความรู้สึกก็ดีใจนะครับที่ได้ได้ได้ทำตามแบบของในหลวงที่ในหลวงมอบให้มานะครับ ออกไปก็จะได้ไปใช้ทำจริง ๆ นะครับ
วันนี้ได้ออกมาทำโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของในหลวงที่พระราชทานให้รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนเรื่องมาเพิ่มเติมความรู้เนาะเพิ่มเติมจากที่เราได้เรียนมาแล้วสามวันนะคะเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีบันไดเก้าขั้น สู่ความพอเพียงนะคะขั้นแรกเราก็ต้องต้องมีสี่พอก่อนเนาะพออะไรบ้างคะ พอ อ่าเป็นบันไดสี่ขั้นแรกเนาะในการที่เราจะไปสู่ขั้นของความพอเพียงนะคะแล้วก็ต่อไปก็ต้องทำ
ทั้งหมดใส่รหัสลุยสาม สอง หนึ่ง ลุย
ค่ะสวัสดีค่ะฉันนางสาวพัฒกรโพบ่ายนะคะตำแหน่งเจ้างานอบรมและฝึกวิชาชีพปฏิบัติงานนะคะวันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมการดำเนินงานนะคะของโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังซึ่งเป็นโครงการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะคะซึ่งเป็นโครงการอบรมผู้ต้องขังเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ต้องขังที่รับอาการอภัยโทษนะคะซึ่งวันนี้เราได้มาลงแปลงทฤษฎีจริงนะคะได้ค่ะจากที่เราได้วาดแผนผังในห้องเรียนนะคะสู่การปฏิบัติในพื้นที่จริงในพื้นที่หนึ่งงานนะคะซึ่งเราได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นตัวโคกนะคะตัวหนองและตัวนาซึ่งเราได้ให้ผู้ต้องขังนะคะทุกคนได้เริ่มตั้งแต่การขุดขออ่าขุดหนองนะคะเพื่อมาปั้นเป็นโคกแล้วแบ่งสัดส่วนเพื่อเป็นนาและมีคลองนะคะซึ่งเราให้ผู้ต้องขังได้ลงมือปฏิบัติงานจริงนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองของการดำเนินงานซึ่งของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะเดี๋ยวเราจะพามาเยี่ยมชมนะคะค่ะอันนี้ส่วนแรกของเราก็คือจะเป็นหนองนะคะซึ่งหนองเราจะขุดตามพื้นที่ก็คือความลึกไม่น้อยกว่า สามจุดหกห้า ซึ่งหนองตัวนี้นะคะดินที่เราได้จากตรงนี้นะคะเราจะทำการปั้นโคกนะคะและเพื่อปั้นโคกเพื่อจะปลูกไม้ห้าอย่างนะคะและจะแบ่งดินส่วนหนึ่งมาปั้นทำเป็นคันนานะคะสระลูกนี้นะคะเราจะมีความลึกตามหลักของทฤษฎีตอนนี้เราได้ทำการปรับแต่งนะคะให้มีความสโลปตามหลักพื้นที่นะคะค่ะหลังจากที่เราขุดสระเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาทำการปั้นโคกแล้วก็จะมาทำนานะคะซึ่งคันนาของเราจะมีความกว้างห้าสิบเซนนะคะแล้วก็ลึกห้าสิบเซนในพื้นที่นาเราก็จะลึกห้าสิบเซนนะคะซึ่งนาตัวนี้เราจะปลูกข้าวว่าไม่ใช้กินในครัวเรือนและยังเป็นแหล่งที่เราสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้หลังจากที่เรามีหนองมีคลองนะคะแล้วในนาเราก็จะทำให้มีความสูงและลึกเพื่อที่ว่าสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้อีกทางหนึ่งค่ะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นโคกที่เราจะปั้นตรงจุดนี้นะคะเราจะทำการเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็จะปลูกไม้ห้าอย่างได้แก่ไม้สูงไม้กลางนะคะไม้พุ่มไม้เลี่ยดินและพืชใต้หัวนะคะซึ่งไม้